มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ แวะอีกแล้วแวะคว้าของอีกแล้ว ไม่เอาขอแม่นะ มา มาสิมาโอ้มาเร็วหาแม่ คนเก่ง มาสิมาดีๆแวะอีกแล้ว มาเร็ว มาสิคะ มาเร็ว ไม่แวะไม่แวะแวะล้วงลงไปเดี๋ยวไปล้วงเอาหางตะคงตะขาบนะ ของพี่วันไม่เอาของพี่วันเขาเล่นรองเท้าสกปรก
เอ้ยวันนี้วันสุดท้ายยังเว้ย
มาทางนี้ มาเร็ว
ผมไปเที่ยวไหนวะปีใหม่เนี่ย เออเที่ยวที่บ้านนี่แหละสถานการณ์มันไม่น่าไปไหนโด โน เออ ว่า เดินมา มาเร็ว
เครื่องช็อตตลอดมาเร็วสิ แม่รออยู่เร็วๆสิคะ มาเร็วๆเข้า ปาฉวาน ไม่แวะจักรยานนะมันจะล้มทับมาเร็วปาฉวานมามามา มามามา มามา มา มาเร็ว มาหาแม่เร็วมามามา มามา มา มามา มา เร็วเร็ว มามา มา ไม่เอาจักรยานจะล้ม มาทางนี้ พี่เจมไปทำงานเร็วเร็วเร็วมามามา เร็ว มามา มา มา มามา แกโอ้ยเดี๋ยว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 มามา มา โอ้ย เจ้าอารมณ์ว่ะ โวยวาย โอ้ยพี่เจมไปแล้ว ขี้มันเขี้ยวพี่มันเล่นแรงอย่างนี้แหละ